นะคะ อ่า เออ เดี๋ยวให้ดู นี่ไง Secret Power อ่าล่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เอาตอนนี้เนี่ย เอาตัวไหนดี ไม่เอาแต่ตัวนี้ไว้ใช้เอง เอาตัวนี้เนี่ยแหละ โอเค ลืมเฮาไหมจ๊ะ เอาล่ะ ดูนะ ถ้าเป็นต้นไม้ลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเราลองใช้ Secret Power ดูนะ เนี่ย นี่เห็นไหมคุณก็จะมีสถานที่ลับนะ แต่ข้อเสียของ Secret Power ก็เสียหนึ่งนะคะ คือถ้าคุณสร้างตรงนี้ไว้แล้วถ้าคุณไปใช้ที่อื่นอีกเนี่ย คือไอ้ที่เก่าตรงนี้มันจะหายไปเลยนะคะ หายไปเลย นะคะ ข้อเสียของมันคือตรงนี้แหละค่ะ แล้วมันจะเสียตรงที่ว่าไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ย เนี่ย คุณไม่สามารถเลื่อนไปวางได้ตามอิสระนะคะ แม่งจะเลือกที่ให้คุณเองทันทีนะคะ จะเลยเป็นข้อเสียนี่แหละค่ะ อ่า คุณจะต้อง คุณจะ นะคะ ตรงนี้คือ พี ซี ของเรานะคะ เราสามารถสร้างได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะ แต่คือสร้างได้แค่ที่เดียวนะคะ โอ้ยพยายามมากนะคะ เออเรามาบ้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ คุณยายคนนี้จะให้เราพักฟรีนะคะ เห็นไหม no โอ้ คุณไม่ต้องอายก็ได้นะ ไม่ได้อายจะยะจะย่าพอแล้วหนูเกรงใจค่ะ คุณไม่ต้องเกรงใจก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะย่า อันนี้คือจะให้เซสเบอร์รี่เรามานะคะ อ่าเทรนเนอร์อีกคนหนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูบ้างกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง โอ้โห มีของอะไรเยอะขนาดนี้ทำไมเอาไปขายมั้งวันนี้ เอช เอ็ม เนี่ย อืม เชอร์รี่เบอร์รี่มันเยอะมากเกินไปแล้วค่ะ ใช้นะคะ กับโปเกมอน อ้าว ใช้ไม่ได้เนี่ย ใช้โปเกมอนเลยได้อะ ใช้โปเกมอนธาตุน้ำได้เท่านั้นเหรอ โอ้ลุงเยอะไปขายมันก็ดีอะโอเค เบอร์รี่นะคะ เวลาฉันเอาเบอร์รี่เมื่อไหร่นะคะ ฉันก็จะปลูกกลับคืนทันทีนะคะ จริงๆค่ะ ถ้าได้ฉันจะเอากลับคืนทันทีนะคะ plus เบอร์รี่ ถ้าฉันได้เบอร์รี่เมื่อไหร่ฉันก็จะคืนทันทีนะคะ คือปลูกปลูกทดแทนนะว่าง่ายๆอ่ะ เออ จนตอนนี้มันเต็มกระเป๋าฉันไปหมดแล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้นฉันก็แบบอยากจะ จะยังไงอะ อยากจะปลูกไอ้นี่บ้างอะ ปลูกคืนอะ พอรู้สึกมันจะเยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไปแล้วจริงๆ ปลูกทดแทนดีกว่ามั้ง นี่ไงโปเกมอน โอ้ นะคะ ขี้เกียจอ่านนะคะ ข้ามแม่งเลย เอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูตายดีกว่า เนี่ยก็จะอัพแล้วเอาให้อัพแม่งเลย อื้อ แม่งไม่ตายด้วยสัส มึงเก่งมากนะดิ มึงเที่ยวมึงเก่งมากดิ อุ้ยแม่ง Confusion ดีนะโปเกมอนกูไม่ตายง่ายมาก ไม่งั้นนะโอ้ย Confusion แม่งเลยตายซะมึงไม่ตายอีกไอ้เหี้ยหาย หาย นี่ไงมันเกิดอะไร เนี่ยโปเกมอนอ๋อ ตรงนี้จะไปเมืองใหม่นะคะ ซึ่งฉันขอพักก่อนดีกว่านะคะ เพราะมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากกว่าจะถึงอีกเมืองนึงนะคะ เออ เอาเป็นว่าถ้าเราถึงอีกเมืองนึงเมื่อไหร่ฉันก็จะจบคลิปแล้วนะคะ โอเคนะ ถ้าถึงอีกเมืองนึงเมื่อไหร่ก็จะขอจบคลิปแล้วนะ เออ นั่นเนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าเมืองอะไรเดี๋ยวนี้ เราไปช้าๆนะคะ อ๋อ อันนี้คือเขตหนึ่งหนึ่งสามนะคะ โอ้ย นี่มึงจะบอกไหมกูทำไมกูไม่ต้องการ เดี๋ยวเดียว เอาเราไปหนีดีกว่านะคะ Get away from city นะคะ เอ่อ นี่ you know It's fun walking to the water ashes on the grass and on the ground and grass. มันสนุกนะที่จะเดินผ่าน อันเนี้ย บน บนผืนดินและ คุณสามารถเห็นเมื่อคุณเดิน มันสนุกจริงๆ โอเคหนูหนูสนุกนะ โอเค ไม่ว่ากันอู้ คุณเห็น คุณเห็นได้ไหมว่ามันเท่มากว่ามันเท่มากๆแต่มันหนาวมากๆแถวนี้อ่ะมึงจะจีบวะหนาวมากๆแถวนี้ หนาวมากๆ เข้าใจว่ามันหนาว แต่คือมึงจะมาทำไมกูไม่เข้าใจ อุ้ยแม่งโอ้ยแค่สาดทรายกูก็กลัวแทบเป็นแทบตายว่ามึงจะโจมตีอะไรกูแม่ง ตกใจหมดไอ้สัสอุ้ยโจมตีนี้ก็มีแม่ง เฮ้ย มีพ่อมึงอะ ไอ้สัตว์เอ้ย เออนะคะ พยายามมาก ขอ potion ให้กูหน่อยเถอะ นะคะ เฮ้ย ทำไมต้อง attack นี่ไอ้ attack นี้ตลอดเลยเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ยทำไมกูมีตลอดเลยอ่ะ เออโปเกมอนตัวอื่นก็ได้ รู้จักมีเยอะนะคะ กูรำคาญแล้ว แอมพายแม่งเลย กูรำคาญมึงอะ แม่ง เออกูนักหนา โปเกมอนกู เชี่ยเอ้ยกูจะเสีย confusion ให้มึงเยอะแยะตะแป๊ะไก่ก็เพื่อที่ว่าจะให้มึงยำกูนี่นะ พ่อมึง นะคะ เอ่อ ตรงนี้ ไอ้ตรงกองกองนี้จะมีของให้เราเก็บนะคะ กรุณาเก็บด้วยนะคะ นั่นไงแล้วก็เทรนเนอร์คนนั้นก็เต็ม ตรึม ตรึมแล้วก็เต็มค่ะ นั่นไง battle คู่ต้องเตรียมการให้ดีนะคะ เฮ้ย เสียวพี่ไอาย สวิชมาไว้นี่เลยนะคะ โปเกมอนตัวไหนเราหนึ่งเราตาย ไปเลย ถ้าเป็น battle คู่เนี่ย ฉันแนะนำนะคะ ถ้าเป็น battle คู่เนี่ย คุณอย่าเอาโปเกมอนเลเวลต่ำๆออกมานะ เพราะว่ามันจะมีอัตราเสี่ยงมากๆเลยนะคะ เอาละเอาอะไรดีอะ เอ่อ เอา เผาไอ้นี่ดีกว่า แล้วก็เอา Confusion ไอ้ตัวนี้ดีกว่านะคะ Confusion เผาแม่ง ไม่ตายได้แม่งเลย double click ใส่ตัวนี้ดีกว่า แล้ว Confusion ตัวนี้ก็เลยค่ะ นี่ไง double click เออตายนะมึง ต้องดู double click แต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว กูเบื่อใช้ท่าเกลียดอะไรเนี่ย เออ ตัวนี้ใช้อะไรดีอะ Confusion double click ใส่นี้แล้วกัน แล้วก็เอา Confusion ใส่นี่ซะ ไอ้แคทมีนี่พ่อมึงเจริญ เอ่อ เอาเผาได้ปะ ชิป เผา <laughs> ทำไมกู ทำไม ทำไมกูถึงได้ ทำไมถึงได้ง่ายอย่างนี้เนี่ย ไม่รู้ เผา อุ้ย เชี่ย พ่อมึงตาย อ่า ดีนะคะ ที่ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่งั้นมีหวังได้แบบ แบบ แบบว่า แบบว่า ไม่คงมีหวังแบบ <laughs> ไม่ควรจะพูดซ้ำซากทำไม โพสเราจะเอาของ เออ อุ้ย นี่นะเก็ต เจ็ดเจ้าควาล่ามา นะคะ คุณคุณคนคงงงทำไมฉันถึงดีใจขนาดนะคะ ไอ้นักเก็ตเนี่ยค่ะ มันคือทองคำแท้นะคะ ซึ่งถ้าคุณเอาไปขายเนี่ย คุณรู้ป่ะคุณได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งพันค่ะ เป็นไง สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ หนึ่งต้องหนึ่งพันเนี่ย หาที่ไหน หาที่ไหนในโลกไม่ได้แล้วนะคะ หนึ่งพันเนี่ย ภายในครั้งเดียวเนี่ย จริงๆ โอเค เอ่อ ไอตัวนี้ก็น่ารำคาญนะคะ ไอสปินดา สปินโดอะไรมันเนี่ย อันนี้ก็เทรนเนอร์นะคะ ทักเลยแม่ง <laughs> ไม่อยากให้มันทักเราหรอกค่ะ อยากให้เราทักมันนะคะ เอาโปเกมอนธาตุน้ำมาดีกว่านะคะ แข็งแรงเหรอ กูธาตุดิน บวกกับธาตุน้ำ กูไม่เป็นอะไร ตายไปเถอะ เนี่ย แล้วก็คุณสามารถใช้ Secret Power ได้กับไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้รูเนี่ยไอ้รูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่คุณสามารถใช้ Secret Power เจาะแล้วก็สร้าง P C พี ซี ของคุณได้นะคะ อ่า โอเคนะคะ รู้เรื่องกันแล้วนะ เออ เดี๋ยวโดเรมอน โอเค อันนี้ก็ Battle สู้นะคะ อืมนี่สปินดาสองตัวเลยมึง เฮ้ย Confusion ใส่แม่ง เอื้อ เผา นายโดเรมอนกูเอาแม่งโจมตีในตัวเดียวเลยยี่หว่า นี่เนี่ย อัพแม่ง Confusion ใส่ตัวนี้ นี่ level up แล้วไงกู ไม่เอานะคะ Wake up เนี่ย แค่ฮึแล้วมันก็ทำให้ศัตรูหลับนะคะ ซึ่งไม่เอาหรอกค่ะ ฉันชอบ มันไม่ใช่สไตล์ฉันนะคะ ฉัน ฉัน มันไม่ใช่สไตล์ฉันนะคะ ฉันชอบเผด็จศึกไปเลยนะคะ ไม่ชอบมาแบบนั่งแบบ โอ๊ย ไม่ชอบมานั่งแบบ ยังไงอะ ไม่ชอบมานั่ง เอ่อ ไม่ชอบ ไม่ชอบมานั่งแบบ อุ๊ย ทำให้หลับก่อนแล้วค่อยเผด็จศึก ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่มีความจำเป็นต้องเอาจริงๆ ฉันก็ไม่เอาหรอกค่ะ เพราะว่าฉันชอบเผด็จศึกไปเลยอะค่ะ แล้วก็ชนะไปเลยนะคะ มาทำอย่างนั้นมันยุ่งยากค่ะจริงๆ One Max Eater thank you very much อีตาลุงนี่ก็เทรนเนอร์นะคะ Hey you what's up you guy ฮะ อ๋อ ไม่ใช่นี่นะคะ สับผิดคนแล้วไงกู นี่ก็เทรนเนอร์นะคะ นั่นไงกระโดดขึ้นมาเลยนะคะ นินจานะคะ นินจาไวตรงเฟงไอ้นี่ใช้ท่า confusion ก็ตายแล้วค่ะจริงๆ no shut up ตูมตาย เย้ level up แล้ว อ๋อโอเคแต่ตัวนี้ก็ได้มึง นี่เนี่ย Bubble Beam ด้วยเนี่ยตูม ตัวนี้ก็ใช้ Bubble Beam ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นธาตุมืดกับธาตุไฟผสมกันนะคะ เออ คือมันผสมปนเปกันนะ คุณจะใช้ก็ได้นะไม่ว่า อันนี้คือซุปแซกนะคะ ซุปแซก ถ้าคุณผ่านแบบ มันจะให้คุณแบบ เอ่อ อะไร พับพับพับอะไรเนี่ย พับอะไรเนี่ย โอ้ย พับพับพับโอเค คุณลองใช้ดูนะ พับพับพับมันคืออะไร กูไม่เข้าใจนะคะ อ๋อ มันไว้ใช้ตอนต่อสู้กับโปเกมอนนะคะ ซึ่งไม่เอาละค่ะ นี่เทรนเนอร์ มันกูฆ่าได้เด้ ฮ่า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  Confusion ไม่เอาอะ เอา double kick ดีกว่า ตายไวกว่าเยอะ ตูม <laughs> ทีเดียวตายเลยอะ ยูคอยสตอมโอ้ย ตรงนี้มีของ คุณสังเกตว่าเป็นครูจะมีของนะ เย้ พี เอ็ม เอาไปขายได้ตังค์ดีนั่นไงโปเกมอนสองคน เอ้ย เทรนเนอร์สองคนประกบติดกูแน่ เลย มาเลยสองคนมาให้กูฆ่าซะดีๆ เฮ้ย มาให้กูชนะได้ดีกูฆ่าได้ดีหุ้ย ไอตัวนกนี่ใช้ธาตุไฟก็โอเคอยู่นะคะ ใช้ธาตุน้ำก็โอเคไม่ใช้ธาตุไฟกับธาตุ มืดก็โอเคอยู่นะคะ เอาธาตุไฟออกมาใช้ดีไหมเนี่ย ไอตัวนกเล็กๆอะนกเล็กนะคะต้องใช้ธาตุไฟนะคะ กับธาตุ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  สมควรใช้ธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้านะคะ ถ้าธาตุไฟฟ้านี่นะทำให้ใช้ขั้วลบไอ้ขั้วบวกนะคะ ถ้าธาตุไฟฟ้านี่นะถ้าธาตุไฟฟ้าถ้าใช้กับเหล็กอะค่ะ อุ้ยลิ้นพันกันเนี่ยโอ้ ถ้าธาตุไฟฟ้าใช้กับธาตุเหล็กนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้ขั้วบวกนะคะ แต่ถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ย กับธาตุไฟฟ้าเนี่ยแนะนำให้ใช้ขั้วลบนะคะ คุณอย่าใช้ขั้วบวกนะไม่งั้นโปเกมอนคุณจะตายไวมากจริงๆนะคะ นี่งงกันแล้วนะ พอดีเมื่อกี้ลิ้นพันกันอุ้ย นั่นไงอุ้ย ตัวคนเลยเนี่ยมึงเอ้ย มึงตูม วายไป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  เย้ เออไอโดมนี่ฉันชนะมาได้หลายรอบแล้วนะคะ แต่ขี้เกียจเข้าไปสู้แล้วค่ะจริงๆขี้เกียจสู้นะคะ อ้าวทุกคนคงงงว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือคนที่จะมาสร้าง พี ซี ให้เรานะคะ Hello you are you are named Welin I see you that your channel ที่ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นเทรนเนอร์นั่นหมายความว่าคุณจะใช้ โปเกมอน System ที่ฉันพัฒนา ฉันมาถึงที่ฉันมาถึงที่นี่เพื่อที่จะ อัปเดตได้ง่ายขึ้น คุณพูดกับฉันเพราะว่าคุณอยากที่จะ ติดต่อเอล ทำบางสิ่งบางอย่างใน พี ซี นี้ โอ้ฉัน ขอโทษที ฉันเลเน็ตนะคะคุณชื่อผู้หญิงคนนี้ชื่อเลเน็ต